ดูว่าจะมุ่งมั่นเหลือเกินนะครับยกนี้นี่เดินจับเข้าหาเลย ดูวงในการไล่แขนกันใครจะแข็งแรงกว่ากันนี่แหละครับโอ้ยทำท่าจะบิดเหลี่ยมเหมือนกันครับ
ครับเดินต่อครับเหนือศิลาจับตาดูให้ดีครับยกที่3ครับ3คู่ที่ผ่านมาครับยังไม่มีคู่ไหนผ่านยกนี้ไปได้ครับ
โอ้โหเนี่ยมีเหลี่ยมเข้ามาช่วยครับแล้วก็มีศอกด้วยครับเหนือศิลาครับ เดินครับเบียดเข้าไปอยู่ติดๆครับปลายเท้าชนปลายเท้าครับ แอ๊ดเทวดาแข้งขวาครับเหนือศิลาว่ายังไงครับเดินเข้าไปซ้ายลำตัวครับซ้ายลำตัวล้วงไปแล้วล้วงไปแล้วยังไงครับโอ้โหหมัดซ้ายหมัดขวาล้วงลำตัวครับมาแผนนี้เลยครับ
เรียกว่าอาวุธน่าแรงนะครับเหนือศิลานี่ดูหลายทีนะครับหมัดต่อยลำตัวก็แรง ต่อยคมนะครับแต่ว่าการยืนระยะนะครับแต่ว่าวันนี้ระยะหลังก็ดีวันดีคืนขึ้นมาวันนี้มาเจอกับทางด้านของแอ๊ดเทวดานี่ก็ถือว่าเร้าใจแล้วนะครับนี่แหละครับต้องเบียดอย่างที่ทีมงานสอนครับมีอะไรนี่ต้องงัดออกมาให้หมดเพราะว่าถ้าไปยืนคุยช้านี่เหนื่อยครับ
ส่วนแอ๊ดเทวดาไม่ตกใจนะครับค่อยๆดักค่อยๆล็อกไว้ค่อยๆตีเอาไว้ครับเสียบไม่เสียบครับเสียบซ้ายโอ้โหเนี่ยครับพอขาลอยหักคอไก่เลยครับเหนือศิลา
เบียดต่อครับเหนือศิลา หมัดขวาค่อมไปครับเสียบเข่าขวา แอ๊ดเทวดาไล่แขนพยายามจะสอดแต่ว่าไม่มีจังหวะครับนี่ครับแม่เหนือศิลานี่มาเป็นชุดเลยครับเดินเบียดกดดันทางด้านของแอ๊ดเทวดาครับแต่ว่าแอ๊ดเทวดาก็ตั้งรับได้ดีครับแข้งขวามา
เอาละครับโอ้โหเรียกว่ามีโต้ตลอดมาดูกันที่วงในนี่แหละครับจะตีได้หรือเปล่านะครับทางด้านของเหนือศิลาโอ้โหพยายามไล่แขนแล้วก็แทงเข่ายัดไส้สวยเหมือนกันนะครับ แอ๊ดเทวดาต้องขยันมากกว่านี้แล้วครับตอนนี้จะไปรับเยอะไม่ได้ครับปล่อยให้ทางด้านของเหนือศิลานี่ได้ใจโอ้โหบิดเหลี่ยมลูกนี้นี่คอแทบหักเลยครับ
หักคอจิ้มน้ำพริกแล้วครับแบบนี้ ลุยกันต่อครับเหนือศิลาเปิดเกมเดิน มือซ้ายยื่นยาวๆแล้วก็เตะพับนอกเจาะยางไว้ครับแอ๊ดเทวดาขยับจะดีดซ้ายไม่ดีครับเปลี่ยนเป็นเตะขวาแทน เหนือศิลาจิ้มท้องเอาครับมีมาซ้ายขึ้นมาขวางหน้าได้แอ๊ดเทวดาแหมจะกระตุกกระตุกไม่ไปครับยัดขวาแทน
เดินเข้าหาครับบี้ติดตัวครับพยายามป้ายพยายามขวางเอาไว้ครับ
เอาละครับเริ่มจะแก้เกมมาได้ดีนะครับทางด้านของเหนือศิลาทำตามที่ทีมงานนี่บอกเลยนะครับเบียดเข้าไปอย่างเดียวออกอาวุธเยอะๆมาดูนะครับว่าแอ๊ดเทวดาแข้งขวาสกัดเอาไว้โอ้โหมีหมัดมาแล้วครับตอนนี้ครบเครื่องบิดเหลี่ยมล้มโอ้โหแล้วก็แทงเข่าดอกนี้นี่สวยเลยครับทางด้านของเหนือศิลา
เดินต่อครับยังไม่หยุดครับแอ๊ดเทวดาก็ไม่หนีเหมือนกันครับดูครับปักหลักสู้แล้วครับ เสียบเข้าไป ต่างคนต่างเสียบครับ
ยกระดับเกมของตัวเองได้ขึ้นมาดีเลยนะครับเหนือศิลาครับ แต่เอสเทวดาไม่ตกใจครับแข้งขวาโต้คืนครับเกี่ยวได้เกี่ยวได้โอ้โหพอเกี่ยวได้แล้วดื้อ
ครับ เปิดเกมครับแข้งขวามาก่อนเลยครับแอ๊ดเทวดาเหนือศิลาขยับครับ ขยับแอ๊ดเทวดาขวามาอีกทีหนึ่ง เหนือศิลาเบียดเข้าไปเตะขวาติดบัง เตะซ้ายบ้างครับแอ๊ดเทวดาเหนือศิลามีหมัดเอาแล้วครับแม่ยกที่แล้วนี่เน้นหมัดต่อยลำตัวได้ดีครับ เดี๋ยวดูยกนี้ครับเหนือศิลา หมัดจะมาไหมนี่ครับมาแล้วครับ
เดินแล้วครับยังต้องเดินต่อครับถึงวงในแล้วตีไม่ตีครับแอ๊ดเทวดาชิงเสียบมาก่อนเหนือศิลาตีคืนครับ
โอ้โหยกนี้นี่ดูลูกขวางนะครับทำได้ดีเลยนะครับเหนือศิลาลูกขวางเดินเบียดเข้าไปไม่สนใจนะครับแอ๊ดเทวดาเองนี่ก็คอยออกแข้งสกัดเอาไว้เกี่ยวหักไม่ล้มนะครับเอาละครับมาดูวงในเริ่มจะปล้ำได้มีแข้งขวาโต้เหมือนกันนะครับตอนนี้ออกสวยๆแล้วครับเกมการชกนี่ถือว่าคู่ขี้กันเหลือเกินนะครับ
โอ้โห ต่างคนต่างทำได้ดีครับมีจังหวะพลาดโดนทั้งคู่เหมือนกันครับ มาครับเหนือศิลาเดินสาดแข้งต่อเนื่องครับ ขณะที่แอ๊ดเทวดานี่เน้นตั้งรับครับเก็บกันบังโต้ นี่ครับแข้งขวามาเหนือศิลาจิ้มหมัดขวาขึ้นไปเอาครับในความแข็งแกร่ง แอ๊ดเทวดาบินตีครับเหนือศิลาก็แปะเข่าขวาขึ้นไปเหมือนกันครับไม่ยอมเสียเปรียบครับจังหวะนี้
อีกคนหนึ่งเดินอีกคนหนึ่งถอยครับเดี๋ยวดูครับว่าอาวุธของใครที่จ่าแจ้งมากกว่ากันนะครับดูแล้วก็ให้คะแนนไปในใจครับ
เอาละครับ
ขยับ
ยกที่3นะครับดูว่าทางด้านของเหนือศิลานี่เดินทำได้ดีนะครับยกนี้นี่ถ้าจะออกมาถอยคุมเกมนี่ก็จะเหนื่อยแล้วครับเพราะว่าจะปล่อยให้ทางด้านของแอ๊ดเทวดานี่มีออกแข้งสวยๆครับ
ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณเอกนี่นั่งขบวนไหนไปครับขบวนเหนือศิลาหรือว่าขบวนแอ๊ดเทวดาครับมีลุ้นมีเอียงตลอดเหมือนกันครับคุณเอก
แต่ว่าเล่นไว้แน่
เอาละครับขยับไปเรื่อยแล้วครับตอนนี้ออกมาเดินอีกแล้วนะครับโอ้โหโดนจังหวะแทงสวยๆ ดูว่าทางด้านของแอ๊ดเทวดานี่จะเริ่มใช้ความเก่านะครับคุมเกมโอ้โหทั้งหมัดทั้งแข้งนี้ออกสวยเลยครับชุดนี้แอ๊ดเทวดาเอาละครับตอนนี้กลายเป็นทางด้านของเหนือศิลานี่ต้องเหนื่อยอีกแล้วนะครับพลิกแปะตลบจริงๆมวยคู่นี้
เอาละครับ ว่ากันต่อครับ มีการต่อกัน1 ปอนด์จะมีผลไหมครับยกนี้ต้องบอกว่าเป็นยกที่ส่วนใหญ่แล้วเรื่องของพิกัดน้ำหนักที่ต่อกันเนี่ยจะเห็นผลในยกนี้แหละครับยก4
3 ยกนี่เดินทำได้ดียก3นี่ทำได้ดีเลยนะครับจังหวะเดินแต่ว่ายกนี้พอออกมาตั้งรับนี่แหละครับโดนทั้งแข้งทั้งเข่านะครับแอ๊ดเทวดาเริ่มจะคุมเกมแล้วครับตอนนี้ดูว่าจะมั่นใจ เหนือศิลานี่โดนเข้าไปเยอะๆก็ทำท่าจะช้าลงไปเลยครับมาถึงตอนนี้
ลักษณะเกมของเหนือศิลานี่แม่พอเป็นตัวเดินที่ทำได้ดีครับแต่พอยืนคุยเนี่ย แอ๊ดเทวดาครับแม่ชิงทำก่อนนะครับ ยังเดินครับเหนือศิลาครับ หมัดซ้ายหมัดขวาครับ อย่าเพิ่งไปละความพยายามครับ
เรียกว่าเลือกออกแล้วก็ออกแม่นออกหนักด้วยนะครับทางด้านของแอ๊ดเทวดามาครับเวลายังเหลือนะครับตอนนี้น่าจะมีหมัดมีศอกแล้วนะครับเดี๋ยวมาตามกันต่อในยกสุดท้าย
ของคู่เอกมวยมันศุกร์ช่วงที่2ครับทางแพลตฟอร์มออนไลน์ครับ กดไลค์กดแชร์กันไปครับยังทันครับตอนนี้ครับ เดินต่อครับเหนือศิลาวอรชาครับ คู่เอกช่วงแรกครับน้องชายนี่ เน้นเกมตั้งรับครับแต่ว่าคู่เอกช่วง2เหนือศิลาพี่ชายครับเปิดเกมเดินครับ
ก็ทีมงานคงย้ำสั้นๆเลยครับกับเหนือศิลาว่าอย่าไปยืนคุยครับ คุยกับแอ๊ดเทวดานี่ไม่รู้เรื่องครับต้องเดินเบียดอย่างเดียวเดินขู่อย่างเดียวครับตีหน้ายักษ์เข้าหาครับ ยกสุดท้ายยังมีโอกาสนะครับ หมัดเท่านั้นครับ
ตอนนี้ก็น่าจะมีหมัดมีศอกแล้วครับเป็นคำตอบสุดท้ายแล้วครับโอ้โหเรียกว่าในช่วงพักยกนี่ก็โดนทีมงานนี่ เรียกว่าเดินอย่างเดียวย้ำอย่างเดียวนะครับต่อยหมัดฟันศอกอย่างเดียวนะครับ ต้องเดินเบียดเดินชนให้ได้แล้วตอนนี้ต้องมาให้ถึงตัวแต่ว่าแอดเทวดาดูครับพอว่าดูจะได้เปรียบนี่โอ้โหเรียกว่าคุมเกมเลยด้วยความมั่นใจ
ก็พยายามจะใช้หมัดครับเหนือศิลา พยายามเดินตัดเวทีเข้าไปแต่ว่าแอดเทวดาไม่อยู่นิ่งแล้วครับดูครับมีถีบมีติดชึ่งวนไปวนมาแล้วครับ เหนือศิลาเองยังไม่ยอมครับเวลายังมีครับ
ไม่ยอมอยู่เป็นเป้านิ่งเลยนะครับเรียกว่าออกซ้ายออกขวาแล้วเข้าในก็กอดไว้ก่อน ถือว่าวันนี้นะครับก็ทำหน้าที่ได้ดีนะครับวันนี้ทางด้านของเหนือศิลานี่ขึ้นชั้นขึ้นมานะครับแต่ว่า ยังขึ้นชั้นไม่สำเร็จก็ไม่เสียหายนะครับเพราะว่าก็ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีนะครับ
สัปดาห์หน้าห้ามพลาดนะครับ PETCHYINDEE วันพฤหัสบดี3 กุมภาพันธ์นี่ ราชดำเนินนะพี่เนาะ คู่เอกนี่เป็นฟลุกน้อยกับสมิงเดชเลยครับ แล้วก็ช่วงหลังเป็นเด่นภูไทยกับวันเวเรโอครับส่วนวันศุกร์นี่กลับมาที่รังสิตนะครับ แถลงข่าวไปแล้วนี่ราชดำเนินใช่ไหมครับ แล้วก็วันศุกร์กลับมาที่รังสิตนะครับเป็นพีรพัฒน์กับเพชรอนุวัฒน์นะครับ แล้วก็ช่วงหลัง ก็ยังมีคู่มวยนี่อัดแน่นเลยครับ เดี๋ยวรอติดตามนะครับ ส่วนนัดนี้ส่งท้ายเดือนมกราปี65ครับนัดหน้าก็กุมภาครับเดือนแห่งความรักกันนะครับ
เอาละครับพยายามจะรุกไล่เดินต่อยหมัดอย่างเดียวแต่ก็ยังไม่เข้าเป้านะครับเพราะว่าแอดเทวดาเร็วเหลือเกินนะครับยกนี้ อาศัยเก๋านะครับอาศัยกระดูกนี่ ผ่อนหนักผ่อนเบาวนไปเรื่อยนะครับออกซ้ายทีขวาทีมีหมัดหน้านี่คอยแย่รบกวนทำลายจังหวะเอาไว้นะครับแต่ว่าไม่สนนะครับมาขอหมัดเดียวแล้วนะครับตอนนี้ทางด้านของเหนือศิลาเก่งกำปั้นแน่นเลยครับ
20 วินาทีเศษครับ ได้ไม่ได้โดนไม่โดน ตีกองรัวแล้วครับเอาครับจิ้มขวาไป ความพยายามยังมีครับ ไม่ปิดโอกาสตัวเองแล้วครับทางด้านของเหนือศิลานี่ครับ <laughs> แกหลอกทำท่าจะต่อยครับทางด้านของแอดเทวดาดึงหลบแกไม่ต่อยครับวางตีนขวาเลยครับ ต่อยไม่ได้ขอเตะก็ยังดีครับหมดยกสุดท้ายครับต้องปรบมือดังๆให้กับทั้งคู่แล้วครับทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมครับ
เดี๋ยวรอการ ประกาศ คะแนนอย่างเป็นทางการนะครับ แต่ก็คงไม่มีอะไรผิดเพี้ยนแล้วครับตามภาพตามสายตาครับ จากกรรมการทั้ง3ท่านนะครับ
ก็เป็นทางด้านของแอ๊ดเทวดานะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาอย่างสนุกนะครับโอ้เรียกว่าพลิกไปพลิกมาใช้ได้เลยนะครับมาขาดลอยท้ายๆครับมวยคู่นี้ครับ